สว่านโรตารี่ไร้สายทำงานหนักได้จริงหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สว่านโรตารี่นะครับแตกต่างกับสว่านมือระบบกระแทกยังไงนะครับสว่านโรตารี่นะครับจะทำงานด้วยระบบลูกสูบนิวเมติกให้กำลังที่แรงกว่าและมีค่าที่นับเป็นจูลนะครับผมแต่สว่านมือระบบกระแทกเนี่ยจะเป็นแค่เฟืองขบเยื้องศูนย์นะครับและลูกเบี้ยวนะครับผมซึ่งทำงานได้แรงน้อยกว่านั่นเองสำหรับเจ้าสว่านมือเนี่ยเหมาะกับการเจาะผนังทั่วไปในการจะวางกรอบรูปหรือวางกล่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเจาะได้แต่ถ้าจะใช้สว่านโรตารี่เลยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการนะครับคือปูนเนี่ยแตกร้าวได้นั่นเองตัวนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมและสว่านโรตารี่เนี่ยเหมาะกับงานอะไรต้องบอกกันนะครับว่าสว่านโรตารี่เนี่ยใช้สำหรับคอนกรีตโดยเฉพาะคือเจาะงานหนักคอนกรีต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้โรตารี่เนี่ยทำงานได้สบายๆเลยและเจ้าตัวสว่านโรตารี่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบด้วยกันก็คือจะมีแบบสองระบบจะเป็นเจาะแล้วก็เจาะกระแทกกับสามระบบจะเป็นเจาะเจาะกระแทกและบวกเพิ่มเข้าไปคือ สกัดนั่นเองครับเป็นฟังก์ชันที่ครบเครื่องเลยทีเดียวแล้ววันนี้นะครับผมมีสว่านโรตารี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ของ iMax รุ่น Brushless นะครับตัวนี้มานำเสนอเป็นแบบไร้สายอีกด้วยตัวนี้ทำงานได้คล่องตัวมากกว่าตัวมีสายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยครับงั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเจ้าตัวสว่านโรตารี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ iMax กันเลยครับผมรูปร่างหน้าตากล่องนะฮะซื้อไปจะได้แบบนี้เลยแกะออกมาง่ายๆดึงออกมาแบบนี้ครับ ตีแบรนด์โลโก้ iMax ชัดเจนครับกล่องอย่างดีแกะออกมา นี่เป็นของภายในกล่องนะครับผมก็จะมีนะครับผมเจ้าดอกนะครับสองแบบแบบนี้เลยครับเป็นดอกสกัดปูนนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นน้ำเจาะนะครับหนึ่งชิ้น ดอกสว่านนะครับแบบนี้นะครับในการเจาะกระแทกเนี่ยมีทั้งหมดสามดอกด้วยกันครับ ใบประกันครับจากทางร้านครับ เป็นใบประกันรับประกันหนึ่งปีครับแล้วก็คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวโรตารี่ หนึ่งตัวห่อมาในพลาสติกแบบนี้เลยตัวนี้ครับหนึ่งตัว ข้างในก็จะมีครับที่จับนะครับสำหรับใส่กับโรตารี่ แล้วจะเป็นแท่นชาร์จแบบ fast charge นั่นเองครับ นี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้าตัวโรตารี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ของ iMax นะครับผม เรามาดูฟังก์ชันของเจ้าตัวโรตารี่ตัวนี้กันดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ มีฟังก์ชันทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็จะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะกระแทก สกัด แล้วก็เจาะธรรมดา เป็นแบบ สาม ระบบแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ให้รอบที่สูงนะครับถึง ศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับ แรงกระแทกตัวนี้จะนับเป็นจูลจะอยู่ที่ สองจุดสอง จูลครับ ถือว่าแรงมากๆเลยครับ ตัวนี้ iMax บอกว่าแรงขึ้นกว่าตัวทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นแบบ ห้าสองสองศูนย์ ครับ เป็นใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้ระบบการชาร์จนะครับผม ตัวนี้จะรับไฟได้ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับผม ไฟทั่วไปเนี่ยใช้ได้หมดครับ ไฟออกจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ และก็เป็นไฟ ดี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์นั่นเองครับ ถือว่าประหยัดไฟมากๆเลย ส่วนสูงนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรครับ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตร และความกว้างนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก เซนติเมตรครับ หัวสว่านนะครับจะเป็นแบบ เอส ดี เอส นั่นเอง ก็คือจะมีเขี้ยวล็อกนั่นเองครับ เห็นไหมครับ จะมีเขี้ยวล็อกเข้าไปนะครับ การใส่แบบนี้ให้พอดีกับเขี้ยวครับ อย่างนี้ครับ คือก็จะแน่นและไม่หลุดออกมาแล้ว แบบนี้นั่นเองครับผม แล้วเจ้าตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันเนี่ยเขาสามารถเจาะปูนได้กว้างถึง ยี่สิบสี่ มิล เจาะเหล็กได้กว้าง สิบแปด มิล และเจาะไม้นะครับได้มากถึง ยี่สิบแปด มิลลิเมตรเลยครับ ตัวเครื่องฟังก์ชันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีนะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับ เซ็นเซอร์นะครับ แบบนี้ อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเห็นงานได้มากกว่าอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้ และก็ แบตเตอรี่สามารถเช็คได้จากข้างหลังครับ ถ้าใส่แบตเราเช็คข้างหลังไม่ได้ เราสามารถกดดูได้เลยครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับผม และก็มีมีการกระชากไฟอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นระบบชาร์จที่เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่ iMax มีเลย และก็เป็นแบบเก็บประจุไฟ จะไม่คลายประจุถ้าหากไม่ใช้งานนะครับ ชาร์จทิ้งไว้เก็บไว้นะครับ เอามาใช้ก็ยังใช้แบตเต็มเหมือนเดิมครับ ไม่มีการเสียประจุนั่นเอง แบตตัวนี้ที่ให้ไปจะอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับผมหรือ สี่พัน มิลลิแอมป์นั่นเอง ใช้งานได้ยาวๆกันไปเลย ที่สุดคุ้มกว่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นซีรีส์ brushless ครับ สามารถใช้กับสินค้าของ iMax นะครับ ตอนนี้ได้ถึง สี่ ตัว คือเจ้าตัวแรกก็คือโรตารี่ ยี่สิบ โวลต์ brushless ครับ และตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นสว่าน ยี่สิบ โวลต์ brushless หินเจีย ยี่สิบ โวลต์ brushless และก็เป็นบล็อกนะครับไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ brushless สามารถใช้กับอีก สาม ตัวได้นะครับ รวมกันตอนนี้ซีรีส์นี้มีทั้งหมด สี่ ตัว เดี๋ยวเราจะเอาสว่านโรตารี่ไร้สายตัวนี้ออกไปสกัดปูนให้ดูกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานหนักได้มากน้อยเพียงใด ไปดูกันเลยครับ
ผมเริ่มจากโหมดเจาะกระแทกนะครับ ด้วยดอกขนาด หก มิล ในการเจาะปูนที่เป็นปูนหนาผสมหินไปเลยนะครับผมจะเห็นนะครับได้ว่าดอกเนี่ยเวลาเจาะจะไม่มีการหลุดออกมานะครับ ด้วยเขี้ยวล็อก เอส ดี เอส นะครับทำให้ล็อกได้แน่นและไม่มีการหลุดของดอกอย่างแน่นอน จึงทำให้การทำงานนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นการเจาะปูนนะครับ ด้วยดอกขนาด แปด มิล ต่อไปนะครับจะเป็นดอกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือดอกเจาะปูนขนาด สิบ มิล ต่อไปเป็นการสกัดครับ ผมได้เริ่มการสกัดด้วยดอกสกัดแบบ แหลมนะครับ การสกัดเนี้ย ผมว่ามันสะดวกมากขึ้น เพราะว่า ช่างเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนนะครับ การเจาะหรือมุมเจาะได้ในหลายแบบนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสายมาเกะกะด้วย เพราะว่าตัวนี้มันไร้สายนั่นเอง นั้นการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น ถึงยังคงใช้พลังงานเนี่ย แต่ต่อให้ใช้แบตแรงของการเจาะก็เท่ากับการใช้โรตารี่ที่เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับ
และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบสว่านโรตารี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ iMax ถือว่าใช้งานกันได้โอเคเลยนะครับไร้สายใช้งานที่ไหนก็สะดวกพกพาไปได้ทุกที่ครับตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ไหนครับท่านสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada ครับร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ search เข้าไปใน Google ก็ได้ครับว่าสว่านโรตารี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ iMax นั่นเองและสามารถติดตามข่าวสารดีๆนะครับรีวิวดีๆแบบนี้ได้ที่เพจ iMax Power ทู ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปรีวิวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ